ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดโพธิสมภรณ์เริ่มสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2449 ปลายรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยมหาอมาตย์ตรีพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตร สมุหเทศาภิบาลมณฑลอุดรได้พิจารณาเห็นว่า ในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานีมีเพียง วัดมัชฌิมาวาสวัดเดียวเท่านั้น สมควรที่จะสร้างขึ้นอีกวัดหนึ่ง จึงได้ไปสำรวจดูสถานที่ทางทิศใต้ของหนองนาเกลือ ซึ่งเป็นหนองน้ำกว้างใหญ่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเกลือสินเธาว์มีปลาและจระเข้ชุกชุม ต่อมาภายหลังได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนองประจักษ์ เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี เห็นว่าเป็นที่ทำเลที่เหมาะสม แก่การสร้างวัด ได้เพราะเป็นที่ราบป่าละเมาะเงียบสงบ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากหมู่บ้านมากนักและอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เมื่อตกลงใจเลือกสถานที่ได้แล้วมหาอมาตย์ท่านก็ได้ชักชวนนำพาราษฎรในหมู่บ้าน หมากแข้ง มารวมกันถากถางป่าจนพอควรแก่การปลูกกุฏิศาลาโรงธรรมสำหรับใช้เป็นที่บำเพ็ญบุญและเป็นที่ประกอบพิธีราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาประจำปีของหน่วยงานราชการใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณ1 ปีในระยะแรกชาวบ้านเรียกว่าวัดใหม่ เพราะแต่เดิมมีเพียงวัดมัชฌิมาวาส ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าวัดเก่า ด้วยพบร่องรอยเป็นวัดร้างมาก่อน มีเจดีย์ศิลาแลงเก่าแก่ และมีพระพุทธรูปหินขาวปางนาคปก และได้กราบอาราธนา พระครูธรรมวิญญานุยุตหรือหลวงปู่หนู เจ้าคณะเมืองอุดรธานี จากวัดมัชฌิมาวาสมาเป็นเจ้าอาวาสวัดในวันที่ 7 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2507 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชได้โปรดเกล้า พระราชทานพระบรมราชานุญาต ท่านมหาอมาตย์ตรีพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรได้นำความขึ้นกราบบังคมทูล ขอชื่อต่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชเจ้า สมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพ ได้ทรงพระราชทานนามว่าวัดโพธิสมภรณ์เพื่อให้เป็นอนุสรณ์แก่ มหาอมาตย์ตรีพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรผู้สร้างวัดแห่งนี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่